โอ้ นอนในรถ
หมามีอยากได้อะไรครับ
เอาแล้วมาทำอะไรตรงนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช่
อยากได้อะไรครับ
<laughs>
ต้องการอะไรครับ
ก็นอนเปิดแอร์ในรถแอร์ในรถแล้ว
บอกท่านแปะยิ้มด้วยครับ
ไม่พอดีมองเห็นมะม่วงนั่นไง
ไหนครับ
นี่ไงมันเหมือนมะม่วงเบาไหมหรือไม่ใช่มะม่วงอะมะม่วงแก้วเหรอหรือยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปหยิบให้ครับ
เออก็เลยแบบว่านึกอยากกินมะม่วงเห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ
หยิบไม่ถึงครับ
แล้วพี่ทีโผล่มาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย
มาถามเฉยๆครับว่าต้องการอะไรครับ
ก็ไม่ได้ต้องการอะไรก็แบบเออมันก็อยู่สูงดีเนาะแล้วทำยังไงจะเอาได้มะม่วงจากต้นน่ะ เนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วพี่ทีอยู่ไหนเนี่ย ปันหน้าอะไร พี่ทีหมอมีอยากกินมะม่วง
เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ
ไม่อยากกินบนต้นเนี่ยมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ยอยากกินบนต้น น่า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 อยากได้บนนั้นอ่ะอยากได้บนนั้นน่ะมันเหมือนมะม่วงแก้วไหม
ตรงนั้นเหรอครับ ลูกเล็กๆอะครับ
ไม่เหมือนมะม่วงแก้วไหมแม่อยากได้มะม่วง
อ๋อเหรอ
เนี่ยอยากกิน
ต้องทำยังไงครับ
ต้องทำยังไงนั่นน่ะสิแม่อยากกินมะม่วงมะม่วง
เดี๋ยวหนูไปซื้อให้ครับจบ
มะม่วงเขาเนี่ยเห็นเป็นพวงเห็นไหมพวง
เดี๋ยวไปซื้อมะม่วงให้ครับ
พวงเนี้ยสองพวงสามพวงสี่พวงอ่ะโอ
เดี๋ยวไป้ซื้อให้ครับ
ฮะ <laughs>
โอเคครับจบบ๊ายบายครับ
เอ้าแบบนี้ก็ได้เหรอ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอ้า <chuckles>